สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องน่ารู้รอบตัวกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆเลยครับ อยู่ในครัว ในจานอาหารเราหรือแม้แต่ในห้องน้ำใช่ครับ พวกไขมัน น้ำมันและก็สบู่ครับ
ค่ะ สารพวกนี้ดูธรรมดาธรรมดาเนาะ แต่ถ้ามองในมุมเคมีนี่น่าสนใจมากเลย
ใช่ครับ เคยสงสัยไหมครับว่า เอ๊ะ ในทางเคมีจริง ๆ แล้วเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ โครงสร้างมันเป็นยังไง แล้วมันเกี่ยวข้องกันยังไง
อืม
วันนี้แหละครับ เราจะมาลองแกะรอยเรื่องนี้กัน โดยดูจากข้อมูลประกอบการเรียนวิชาเคมีที่เรามีอยู่นี่แหละครับ เพื่อจะทำความเข้าใจพื้นฐานเลยของสารกลุ่มที่เรียกว่า Lipid โดยเฉพาะการเกิดไขมันน้ำมัน แล้วก็ปฏิกิริยาที่เปลี่ยนมันไปเป็นสบู่
ค่ะ คือกลุ่มสาร Lipid นี่น่าสนใจนะคะ เพราะว่าเกณฑ์ที่ใช้จัดกลุ่มมันไม่เหมือนสารอินทรีย์อื่นเท่าไหร่ คือเขาไม่ได้ดูโครงสร้างเคมีที่แบบต้องเหมือนกันเป๊ะ
อ้าวเหรอครับ แล้วเขาดูจากอะไรล่ะครับ
ๆ เขาดูที่คุณสมบัติทางกายภาพเป็นหลักเลยค่ะ คือความสามารถในการละลายได้ดีในตัวทำละลายอินทรีย์ที่ไม่มีขั้วอย่างพวกเฮกเซนหรืออีเทอร์อะไรพวกเนี้ยนะคะ
อ๋อ ดูที่การละลายเหรอครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งคุณสมบัติข้อนี้แหละที่ทำให้ Lipid มันมีความหลากหลายทางโครงสร้างสูงมากๆเลย แต่ว่าวันนี้ที่เราจะคุยกันเราจะเน้นกลุ่มที่คุ้นเคยกันดีที่สุดตามข้อมูลที่เรามีก็คือไขมันจากสัตว์กับน้ำมันจากพืชค่ะ
ครับผม พอพูดถึงไขมันกับน้ำมันเนี่ย ภาพแรกที่ผมนึกออกเลยนะ คือไขมันหมู มันเป็นก้อนขาวๆ แข็งๆหน่อยใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่น้ำมันพืชอย่างน้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันปาล์มมันเป็นของเหลวใสๆ ทั้งที่เมื่อกี้บอกว่าเป็น Lipid เหมือนกัน เอ๊ะ ตรงนี้มันมีคำอธิบายในทางเคมีไหมครับทำไมอันนึงแข็ง อันนึงเหลว
มีแน่นอนค่ะ อันเนี้ยเป็นข้อสังเกตที่ดีมากๆเลย คือความแตกต่างเรื่องสถานะที่อุณหภูมิห้องเนี่ยแหละค่ะ ของแข็งของเหลวเนี่ย เป็นลักษณะเด่นเลยที่แยกไขมันสัตว์กับน้ำมันพืชออกจากกัน
ครับ
แต่ทั้งคู่ก็ยังเป็น Lipid เหมือนกัน เพราะมีคุณสมบัติร่วมกัน คือไม่ละลายน้ำแต่ไปละลายในตัวทำละลายไม่มีขั้วแทน เหตุผลก็เพราะว่าโมเลกุลของมันมีส่วนที่เป็นไฮโดรคาร์บอนยาวๆ ซึ่งไม่มีขั้วนะคะ เป็นองค์ประกอบหลักอยู่
อ๋อ เพราะส่วนไฮโดรคาร์บอนยาวๆนี้เอง แต่แล้วทำไมอันนึงแข็ง อันนึงเหลวล่ะครับ มันต่างกันตรงไหนอีก
สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือ มันเกี่ยวกับโครงสร้างโมเลกุลในระดับที่เล็กลงไปอีกค่ะ ถ้าจะพูดง่ายๆนะคะ โมเลกุลของไขมันสัตว์ ซึ่งส่วนใหญ่มากๆเลย ประกอบด้วยกรดไขมันชนิดอิ่มตัว
อิ่มตัว คือยังไงนะครับ
อิ่มตัวก็คือไม่มีพันธะคู่ระหว่างคาร์บอนในสายโซ่ไฮโดรคาร์บอนเลยค่ะ พอมันไม่มีพันธะคู่ โมเลกุลมันก็มักจะมีรูปร่างเป็นสายโซ่ตรง
อ๋อ เป็นเส้นตรงๆ
ๆใช่ค่ะ พอเป็นเส้นตรงๆ โมเลกุลมันก็เลยเข้ามาเรียงตัวชิดกันได้ดีได้ง่าย เหมือนเราเอาแท่งไม้ตรงๆมาเรียงให้มันแน่นๆนะคะ มันก็เลยกลายเป็นของแข็งได้ง่ายที่อุณหภูมิห้อง
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้วเหมือนมันจัดระเบียบตัวเองได้ง่ายกว่า ว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ส่วนน้ำมันพืชเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะมีกรดไขมันชนิดไม่อิ่มตัวเป็นองค์ประกอบเยอะกว่า
ไม่อิ่มตัวก็คือ มีพันธะคู่
ถูกต้องค่ะ คือมีพันธะคู่อย่างน้อยหนึ่งตำแหน่งในสายคาร์บอน ทีนี้พอมีพันธะคู่เนี่ย มันทำให้สายโซ่คาร์บอนมันเกิดการหักงอหรือบิดเบี้ยวไป ไม่ได้เป็นเส้นตรงเป๊ะๆเหมือนกรดไขมันอิ่มตัว
อ๋อ มันมีมุม มีข้อศอกอะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ พอมันมีส่วนที่หักหักงองอๆแบบนี้ โมเลกุลมันก็เลยเรียงตัวเข้ามาชิดกันได้ยากขึ้น มันมีช่องว่างระหว่างโมเลกุลมากขึ้น ก็เลยทำให้มันยังคงสภาพเป็นของเหลวได้ที่อุณหภูมิห้อง
โห เห็นภาพชัดเลยครับ เหมือนเราพยายามจะกองกิ่งไม้ที่มันคดคดงองอให้มันแน่น ๆ มันก็ยากกว่ากองท่อนไม้ตรงๆ เนาะ
ใช่เลยค่ะ เปรียบเทียบได้ดีมาก
แสดงว่าความแตกต่างเล็กๆ น้อยๆ ในโครงสร้างโมเลกุลนี่ส่งผลต่อคุณสมบัติที่เราเห็นได้ชัดเจนเลย งั้นเรามาดูโครงสร้างหลักของสาร 2 กลุ่มนี้กันต่อดีกว่าครับ ในข้อมูลที่เรามีเนี่ยเขาบอกว่าโครงสร้างพื้นฐานของทั้งไขมันและน้ำมันเนี่ยมันเหมือนกันนะ เรียกว่าไตรเอซิลกลีเซอรอลหรือบางทีก็เรียกไตรกลีเซอไรด์
ค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นสารประเภทเอสเตอร์ชนิดหนึ่ง
ถูกต้องค่ะ มันคือเอสเตอร์ชนิดพิเศษที่เกิดจากการรวมตัวกันทางเคมี ระหว่างโมเลกุล 2 ชนิดด้วยกัน ชนิดแรกคือกลีเซอรอลค่ะ
กลีเซอรอล คุณชื่ออยู่ครับ
ค่ะ กลีเซอรอลเป็นแอลกอฮอล์ที่มีหมู่ไฮดรอกซิลหรือหมู่ OH นะคะอยู่ 3 หมู่ ชื่อทางเคมีจริง ๆ คือ 123 โพรเพนไทรออลใช้กลีเซอรอล 1 โมเลกุล
ครับ 1 โมเลกุล
รวมกับสารอีกชนิดคือกรดไขมัน ซึ่งเป็นกรดคาร์บอกซิลิกที่มีสายโซ่ไฮโดรคาร์บอนยาวๆ อีก 3 โมเลกุลค่ะ
อ๋อ กลีเซอรอล1ตัวจับกับกรดไขมัน 3 ตัว ถ้าจะเปรียบเทียบง่ายๆ ก็เหมือนมีแกนหลักเป็นกลีเซอรอลแล้วก็มีแขน 3 ข้างยื่นออกมา แต่ละข้างก็คือกรดไขมันมาเกาะอยู่อย่างนั้นไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ภาพนั้นเลย แล้วข้อมูลยังบอกรายละเอียดของกรดไขมันด้วยนะคะ ว่าปกติแล้วสายโซ่ไฮโดรคาร์บอนมันจะไม่มีกิ่งก้านสาขา แล้วก็มักจะมีจำนวนคาร์บอนเป็นเลขคู่ ส่วนใหญ่อยู่ในช่วง 12-22 อะตอมค่ะ
ครับครับ 12 ถึง 22 อะตอม เลขคู่ด้วย
ค่ะ แล้วก็ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นนะคะ จุดที่สำคัญมาก ๆ ที่ต้องทำความเข้าใจเลยคือ ไอ้เจ้ากรดไขมันทั้ง 3 สายหรือ 3 แขนที่มาเกาะบนแกนกลีเซอรอลเนี่ย ในโมเลกุลไตรเอซิลกลีเซอรอล11 นั้น ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันเสมอไปนะคะ
เอ้า ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันเหรอครับ
ไม่จำเป็นค่ะ นี่คือหัวใจ ของความหลากหลายเลย เพราะว่าชนิดของกรดไขมันที่แตกต่างกัน อาจจะต่างกันที่ความยาวสายโซ่ หรือต่างกันที่ว่ามีพันธะคู่ไหมมีกี่ตำแหน่งอะไรแบบนี้นะคะ พอชนิดกรดไขมันมันต่างกัน แล้วมันมาประกอบกันในโมเลกุลเดียว ก็เลยทำให้ไขมันและน้ำมันจากแหล่งต่างๆ ในธรรมชาติ มันมีความซับซ้อน แล้วก็มีคุณสมบัติแตกต่างกันไปเยอะมากๆเลยทั้งทางกายภาพทางเคมี หรือแม้แต่ทางโภชนาการ
อ๋อ เข้าใจประเด็นแล้วครับ คือแขนทั้ง 3 เนี่ย อาจจะเป็นกรดไขมันชนิดเดียวกันหมดเลยก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนละชนิดผสมผสมกันมาเกาะก็ได้ ซึ่งก็จะส่งผลต่อคุณสมบัติโดยรวมของไขมันหรือน้ำมันนั้นๆ
ถูกต้องค่ะ
งั้นการที่กลีเซอรอลมารวมตัวกับกรดไขมัน 3 ตัวจนกลายเป็นไขมันหรือน้ำมันเนี่ย มันมีชื่อเรียกปฏิกิริยาเฉพาะไหมครับ
มีค่ะ ปฏิกิริยาการรวมตัวกันนี้เราเรียกว่า Esterification
Esterification
ค่ะ มันคือการเกิดพันธะเคมีชนิดเอสเทอร์ขึ้นมาระหว่างหมู่ไฮดรอกซิล OH ของกลีเซอรอลกับหมู่คาร์บอกซิล COOH ของกรดไขมันนะคะ โดยในกระบวนการนี้มันจะมีการสูญเสียโมเลกุลของน้ำ H2O ออกมาด้วย 1 โมเลกุลต่อการเกิด 1 พันธะเอสเทอร์
อ๋อ เกิดเอสเทอร์แล้วมีน้ำออกมาด้วย
ใช่ค่ะ ซึ่งในข้อมูลที่เราดูกันอยู่ ก็มีตัวอย่างที่ช่วยให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะคะ
ครับ ในข้อมูลเหมือนจะแบ่งตัวอย่างเป็น 2 แบบใช่ไหมครับ แบบแรกเขาเรียกว่า simple triacylglycerol หรือแบบเชิงเดี่ยว
ใช่ค่ะ ตัวอย่างที่เขาให้มาคือกลีเซอรอล 1 โมเลกุลทำปฏิกิริยากับกรดโอเลอิก oleic acid จำนวน 3 โมเลกุลเลย
โอเลอิก 3 ตัวเหมือนกันหมด
ค่ะ เหมือนกันหมด ผลิตภัณฑ์ที่ได้ก็คือ glyceryl trioleate แล้วก็น้ำอีก 3 โมเลกุล ที่เรียกว่า simple หรือเชิงเดี่ยว ก็เพราะว่ากรดไขมันทั้ง 3 แขนที่มาเกาะนะคะ เป็นชนิดเดียวกันทั้งหมดเลย คือกรดโอเลอิก ซึ่งเป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัว มีคาร์บอน 18 อะตอม แล้วก็มีพันธะคู่ 1 ตำแหน่ง
อ๋อ simple เพราะใช้กรดไขมันชนิดเดียวล้วนๆเลย 3 ตัว
ใช่ค่ะ
พอเห็นภาพ Simple เทียบกับ Mix ที่จะพูดถึงต่อไปนี่ชัดเลยครับว่าทำไมน้ำมันที่เราเจอในชีวิตประจำวัน มันถึงหลากหลาย งั้นมาดูแบบที่ 2 กันครับ Mixed Triacylglycerol หรือแบบผสม
ค่ะสำหรับแบบ mix หรือแบบผสมนะคะ ตัวอย่างคือกลีเซอรอล 1 โมเลกุลเหมือนเดิม แต่ทีนี้ทำปฏิกิริยากับกรดโอเลอิก 2 โมเลกุล แล้วก็มีกรดปามิติกอีก 1 โมเลกุล
อ่า มี 2 ชนิดละ โอเลอิก 2 ปาเมติก 1
ใช่ค่ะ กรดปามิติกนี่เป็นกรดไขมันอิ่มตัวนะคะ มีคาร์บอน 16 อะตอม ผลิตภัณฑ์ที่ได้เขาเรียกว่าไดโอลีโอปามิติน แล้วก็น้ำ3โมเลกุลเหมือนเดิม จะเห็นว่าที่เรียกว่า mixed ก็เพราะว่ามีกรดไขมันมากกว่า 1 ชนิด มาเกาะอยู่บนแกนกลีเซอรอลเดียวกัน คือมีทั้งโอเลอิกและปามิติกอยู่ในโมเลกุลเดียวกันเลย
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าในธรรมชาติส่วนใหญ่เลย เราน่าจะเจอแบบ mix มากกว่าแบบ simple ใช่ไหมครับ เพราะโอกาสที่กรดไขมัน 3 ตัวที่แบบว่าลอยๆ มาเจอกันแล้วทำปฏิกิริยาเนี่ย จะเป็นชนิดเดียวกันเป๊ะๆ ก็น่าจะน้อยกว่าแบบคละๆกันมา
ถูกต้องเลยค่ะ ไขมันและน้ำมันตามธรรมชาติส่วนใหญ่มาก ๆ เลยเป็นแบบ mixed triacylglycerol ค่ะ ซึ่งนั่นแหละที่ทำให้มันมีส่วนผสมของกรดไขมันหลายชนิดในตัวเอง และในข้อมูลที่เราดูกันยังมีกล่าวถึงไตรสเตียรินด้วยนะคะ
อ๋อ ไตรสเตียริน อันนี้เป็นแบบไหนครับ simple หรือ mixed
อันนี้เป็น simple triacylglycerol อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ เกิดจากกลีเซอรอลทำปฏิกิริยากับกรดสเตียริก stearic acid 3 โมเลกุล กรดสเตียริกนี้เป็นกรดไขมันอิ่มตัว มีคาร์บอน 18 อะตอมค่ะ
ครับ แล้วเจ้าไตรสเตียรินนี่มันมีความสำคัญยังไงบ้างครับ ข้อมูลบอกไว้ไหม
บอกไว้ค่ะ ข้อมูลระบุบทบาททางชีวภาพที่สำคัญของไทรสเตียรินไว้หลายอย่างเลย อย่างแรกคือมันเป็นแหล่งสะสมพลังงานที่เข้มข้นมากๆเลย เป็นองค์ประกอบหลักในไขมันสัตว์บางชนิด
เก็บพลังงาน
เนื้อเยื่อไขมัน หรือที่เรียกว่า adipose tissue ของสัตว์ได้ในปริมาณมาก
ครับ
และสุดท้ายคือในกระบวนการย่อยอาหารเนี่ยร่างกายเรามีเอนไซม์ชื่อไลเปสค่ะ ที่สามารถย่อยสลายพันธะเอสเตอร์ในไตรสเตียรีน แล้วก็ไตรเอซิลกลีเซอรอลอื่น ๆ ด้วยนะคะ ให้กลับไปเป็นกลีเซอรอลแล้วก็กรดไขมันอิสระ เพื่อให้ร่างกายดูดซึม แล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ต่อได้ เช่นเอาไปสร้างพลังงาน
โห น่าทึ่งมากครับ ร่างกายเรามีกลไกย่อยสลายไขมันที่เรากินเข้าไปได้ด้วย ทีนี้พอพูดถึงการย่อยสลายหรือการเปลี่ยนแปลงไขมันเนี่ย ข้อมูลที่เรามีก็พูดถึงอีกปฏิกิริยาหนึ่งที่สำคัญมากๆเลย แล้วก็เกี่ยวข้องกับของใช้ในชีวิตประจำวันเราโดยตรงเลย นั่นคือ saponification หรือการเกิดสบู่
ใช่เลยค่ะ
ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับเนี่ยว่าเกี่ยวกับสบู่แน่ๆ
ใช่เลยค่ะ saponification หรือถ้าแปลตรงตัวก็คือการทำให้เป็นสบู่ มันเป็นปฏิกิริยาเคมีที่ตรงกันข้ามกับ esterification ที่เราเพิ่งคุยกันไปเมื่อกี้นี้เลยค่ะ
ตรงข้ามกันยังไงครับ
คือแทนที่จะสร้างพันธะเอสเตอร์ saponification คือการสลายพันธะเอสเตอร์ในโมเลกุลไตรเอซิลกลีเซอรอลหรือก็คือไขมันหรือน้ำมันนั่นแหละค่ะ โดยใช้สารละลายเบสแก เช่นโซเดียมไฮดรอกไซด์ NaOH หรือที่เราเรียกกันว่าโซดาไฟ หรืออาจจะใช้โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ KOH ที่เรียกว่าด่างคลีก็ได้ค่ะ
อ๋อ เอาไขมันหรือน้ำมันมาทำปฏิกิริยากับเบสแก่หรือด่างแก่ๆ แล้วผลลัพธ์ที่ได้คืออะไรครับ ได้อะไรออกมา
ผลิตภัณฑ์หลักที่ได้มี 2 อย่างค่ะ อย่างแรกเลยก็คือสบู่ ซึ่งในทางเคมีสบู่ก็คือเกลือของกรดไขมัน fatty acid salt นั่นเอง
เกลือของกรดไขมัน
ใช่ค่ะ เช่น ถ้าเราใช้เบสเป็น NaOH หรือโซดาไฟ เราก็จะได้เกลือโซเดียมของกรดไขมันออกมา ถ้าเราใช้ KOH หรือด่างคลี เราก็จะได้เกลือโพแทสเซียมของกรดไขมันออกมา ส่วนผลิตภัณฑ์อีกอย่างที่ได้พร้อมกันเสมอเลยก็คือกลีเซอรอล กลีเซอรอลค่ะ ซึ่งก็คือแกนหลักของโมเลกุลไขมันตั้งต้นนั่นเอง มันจะหลุดออกมาด้วย
เฮ้ย นี่มันคือหลักการทำสบู่ก้อนสบู่เหลวแบบดั้งเดิมเลยนี่ครับ ที่เขาเอาไขมันสัตว์หรือน้ำมันพืชมาต้มกับด่าง
ถูกเผงเลยค่ะ นั่นคือภูมิปัญญาที่ใช้ประโยชน์จากปฏิกิริยาเคมีนี้โดยตรงเลย ในข้อมูลที่เรามีก็มีตัวอย่างให้เห็นด้วยล่ะคะ เป็นการนำ Lipid ตัวอย่างหนึ่ง ซึ่งดูจากโครงสร้างแล้วเนี่ยเป็น mixed triacylglycerol แน่ ๆ เลย
ทำไมถึงรู้ว่าเป็น mix ล่ะครับ
เพราะว่ามันมีส่วนของกรดไขมัน 3 ชนิดที่แตกต่างกันเกาะอยู่บนแกนกลีเซอรอลค่ะ คือมีทั้งกรดสเตียริก ซึ่งอิ่มตัว C18 กรดโอลิอิก ไม่อิ่มตัว C18 พันธะคู่หนึ่งตำแหน่ง แล้วก็กรดลิโนเลนิก ไม่อิ่มตัวเหมือนกัน แต่มีพันธะคู่ถึง 3 ตำแหน่ง
อ๋อ มี 3 แบบเลยในตัวเดียว
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็เอามันมาทำปฏิกิริยากับโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ KOH 3 โมเลกุล
ครับ แล้วผลลัพธ์ที่ได้ตามตัวอย่างเนี่ยเป็นยังไงครับ
ผลิตภัณฑ์ที่ได้ก็คือสบู่หลายชนิดเลยค่ะ ซึ่งก็คือเกลือโพแทสเซียมของกรดไขมันตั้งต้นเหล่านั้น ได้แก่โพแทสเซียมสเตียเรตที่มาจากกรดสเตียริก โพแทสเซียมโอลิเอตจากกรดโอเลอิก แล้วก็โพแทสเซียมลิโนเลเนตจากกรดลิโนเลนิก ผสมกันอยู่ในผลิตภัณฑ์สุดท้าย
ได้สบู่ 3 ชนิดผสมกันเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็แน่นอนว่าต้องได้กลีเซอรอลออกมาด้วยเสมอ ถึงแม้ว่าในแผนภาพปฏิกิริยาเขาอาจจะไม่ได้วาดโมเลกุลกลีเซอรอลแยกออกมาคู่กับเกลือก็ตามนะคะ แต่เราต้องเข้าใจว่ามันเกิดขึ้นควบคู่กันเสมอในปฏิกิริยานี้
เข้าใจครับ แสดงว่าถ้าเราเริ่มด้วยไขมันหรือน้ำมันที่เป็นแบบ Mixed Triacylglycerol ซึ่งมีกรดไขมันหลายชนิดผสมกันอยู่ เราก็จะได้สบู่ที่เป็นส่วนผสมของเกลือกรดไขมันหลาย ๆ ชนิดออกมาด้วย
ถูกต้องค่ะ และนี่ก็ชวนให้คิดต่อไปอีกนะคะว่า ในเมื่อวัตถุดิบไขมันหรือน้ำมันที่ต่างกัน ซึ่งก็คือมีองค์ประกอบกรดไขมันต่างกันนั่นแหละ มันให้ผลิตภัณฑ์สบู่ที่ต่างกันด้วย แล้วไอ้ชนิดของกรดไขมันตั้งต้นเนี่ย มันจะมีผลต่อคุณสมบัติของสบู่ที่เราได้ในท้ายที่สุดอย่างไรบ้าง
อ๋อ เช่น
เช่น ความสามารถในการละลายน้ำ การเกิดฟอง ความอ่อนโยนต่อผิว หรือแม้แต่ความแข็งของก้อนสบู่อะไรแบบนี้นะคะ เรื่องนี้น่าสนใจมากเลย ในการนำความรู้เคมีไปประยุกต์ใช้จริง ๆ
น่าสนใจจริง ๆ ครับ ทำให้เข้าใจเลยว่าทำไมสูตรสบู่แต่ละเจ้า แต่ละยี่ห้อ ถึงใช้น้ำมันต่างชนิดกัน บางทีก็ผสมน้ำมันหลาย ๆ อย่าง ก็คงเพื่อให้ได้คุณสมบัติที่เขาต้องการนั่นเองเนาะ
ใช่ค่ะ เป็นไปได้สูงเลย
เอาละครับ วันนี้เราก็ได้สำรวจเรื่องราวเคมีของ Lipid กันพอสมควรเลยนะครับ จากไขมันและน้ำมัน สู่การเกิดเอสเทอร์ แล้วก็ปฏิกิริยา saponification จนกลายเป็นสบู่ ผ่านข้อมูลที่เรานำมาพิจารณากัน ถ้าจะให้สรุปแก่นสำคัญสำคัญที่ได้จากการคุยกันครั้งนี้ จะมีอะไรบ้างครับ พอจะสรุปให้ฟังสักหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ก็ประเด็นแรกเลยนะคะ Lipid เนี่ยเป็นกลุ่มสารที่เขานิยามด้วยพฤติกรรมการละลายของมัน คือละลายในตัวทำละลายไม่มีขั้วมากกว่าจะนิยามด้วยโครงสร้างที่ตายตัวเหมือนสารกลุ่มอื่น
ครับ ประเด็นที่ 2 เราเห็นว่าความแตกต่างทางกายภาพที่เราเห็นชัดๆ ระหว่างไขมันที่มักจะแข็งกับน้ำมันที่มักจะเหลวเนี่ย มันเชื่อมโยงกับโครงสร้างโมเลกุลของกรดไขมันที่เป็นองค์ประกอบ โดยเฉพาะเรื่องความอิ่มตัวหรือไม่อิ่มตัวของกรดไขมัน ซึ่งส่งผลต่อการเรียงตัวของโมเลกุลนั่นเอง
ใช่ค่ะ ประเด็นที่ 3 โครงสร้างหลักของไขมันและน้ำมันก็คือไตรเอซิลกลีเซอรอลเกิดจากกลีเซอรอล1โมเลกุลกับกรดไขมันอีก 3 โมเลกุล ซึ่งกรดไขมันทั้ง 3 นี้อาจจะเหมือนกันหมดเลย เรียกว่า simple TAG หรืออาจจะต่างกันก็ได้ เรียกว่า mixed TAG ซึ่งแบบ mix เนี่ยแหละค่ะ ที่พบได้ทั่วไปในธรรมชาติ
ครับผม และประเด็นที่ 4 การเกิดไขมันหรือน้ำมัน ก็คือปฏิกิริยา Esterification ส่วนปฏิกิริยาที่ตรงกันข้ามกันคือ Saponification ซึ่งเป็นการสลายไขมันหรือน้ำมันด้วยเบสแก่ ได้ผลิตภัณฑ์เป็นสบู่ ซึ่งก็คือเกลือของกรดไขมัน แล้วก็ได้กลีเซอรอลออกมาด้วย
ค่ะ โดยรวมแล้วนะคะ เราจะเห็นเส้นเรื่องที่มันเชื่อมโยงกันชัดเจนเลย ตั้งแต่โครงสร้างของส่วนประกอบย่อยๆ คือชนิดของกรดไขมัน มันส่งผลต่อโครงสร้างโมเลกุลใหญ่ คือเป็น Simple หรือ Mixed TAG ซึ่งก็จะไปกำหนดคุณสมบัติทางกายภาพที่เราเห็น เช่นเป็นของแข็งหรือของเหลว แล้วก็ยังกำหนดลักษณะของผลิตภัณฑ์ที่ได้จากปฏิกิริยาเคมีด้วย เช่น ชนิดของสบู่ที่ได้ รวมถึงบทบาททางชีวภาพด้วย ทั้งเรื่องการสะสมพลังงานและการย่อยค่ะ
ครับ ชัดเจนเลยครับ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกทำความเข้าใจพื้นฐานเคมีของ Lipid ที่ใกล้ตัวเรามากๆกันไปแล้วนะครับ ตั้งแต่โครงสร้างไปจนถึงปฏิกิริยาสำคัญอย่าง saponification ที่เปลี่ยนไขมันให้กลายเป็นสบู่ได้
ค่ะ ก่อนจะจบการสนทนาวันนี้ไปนะคะที่ฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดต่อยอดสักนิดนึงค่ะ จากที่เราเห็นกันไปแล้วว่า ชนิดของกรดไขมันอย่างเช่นสเตียริก โอเลอิก ปามิติก ลิโนเลนิก ที่เรายกตัวอย่างกันไป มันมีทั้งแบบอิ่มตัว ไม่อิ่มตัว แล้วก็มีความยาวสายโซ่ต่างกันเนี่ย มันเป็นตัวกำหนดลักษณะของไขมันหรือน้ำมันตั้งต้น แล้วมันก็ส่งผลต่อชนิดของสบู่ที่ได้จากปฏิกิริยา Saponification ด้วย
ครับ
ทีนี้อยากให้ลองจินตนาการหรืออาจจะไปค้นคว้าเพิ่มเติมดูนะคะว่า ความแตกต่างในโครงสร้างของตัวกรดไขมันเองเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น
มีอะไรบ้างนะครับ
เช่น การเป็นกรดไขมันอิ่มตัว คือไม่มีพันธะคู่เลย เทียบกับไม่อิ่มตัวที่มีพันธะคู่หรือจำนวนและตำแหน่งของพันธะคู่ในกรณีที่เป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัว หรือแม้แต่ความยาวของสายโซ่คาร์บอน ว่าเป็นสายสั้น สายกลางหรือสายยาว
ครับครับ ความแตกต่างเหล่านี้
ใช่ค่ะ ความแตกต่างเหล่านี้มันจะส่งผลต่อคุณสมบัติของสบู่ที่เกิดจากกรดไขมันเหล่านั้นได้ยังไงบ้าง
อ๋อ เช่น สบู่จะแข็ง จะนิ่ม จะละลายง่ายละลายยาก อะไรแบบนี้เหรอครับ
ถูกต้องค่ะ อย่างเช่น สบู่ที่ทำจากกรดไขมันอิ่มตัวสายยาวๆเนี่ย มันอาจจะแข็งกว่า ละลายน้ำยากกว่า แต่ให้ฟองที่คงทนกว่าหรือเปล่า ในขณะที่สบู่จากกรดไขมันไม่อิ่มตัว อาจจะนิ่มกว่า ละลายง่ายกว่า หรือให้ฟองที่ต่างออกไปไหม การทำความเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างโครงสร้างโมเลกุลในระดับเล็ก ๆ อย่างกรดไขมัน กับคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์สุดท้ายอย่างสบู่นี่แหละค่ะ ถือเป็นกุญแจสำคัญเลยนะคะ ในการออกแบบผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด ให้มีประสิทธิภาพ แล้วก็มีคุณสมบัติต่างๆ ตามที่เราต้องการค่ะ
น่าสนใจมากครับ เป็นคำถามที่ชวนให้ไปค้นคว้าต่อจริง ๆ ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ